มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ บ้านเราถือได้ว่าเป็นเมืองเกษตรกรรมนะคะ
ค่ะ
รายได้จากการส่งออกหลักก็มาจากพืชผลทางการเกษตรละค่ะ แต่ว่ามีข้อมูลที่ขัดแย้งกันอีกด้านหนึ่งก็คือการขาดแคลนบุคลากรในวงการเกษตร โดยเฉพาะนักวิจัยด้านการเกษตรนะคะ ที่ถือว่าขาดแคลนบุคลากรรวมไปถึงงบประมาณที่จะมาสนับสนุนทำให้สินค้าเกษตรของบ้านเราได้รับผลกระทบแล้วนะคะ ซึ่งนักวิชาการจากสถาบันคลังสมองของชาติก็เชื่อว่าจะทำให้สินค้าเกษตรบางชนิดหายไปในอนาคตติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำคุณภาพไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งเกิดจากการขาดความรู้ใหม่ๆเข้าไปปรับปรุงการผลิต ส่วนหนึ่งนั้นเกิดจากการขาดแคลนนักวิชาการและนักวิจัยที่จะเข้าไปพัฒนาด้านการเกษตร ให้สินค้าเกษตรนั้นมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพเกษตรแห่งนี้ถือว่าเป็นศูนย์ที่ทันสมัยที่สุดในอาเซียน ผลิตนักวิจัยระดับปริญญาเอกได้มากที่สุดในประเทศไทยแต่ในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาจำนวนนักวิจัยลดลง มีผู้จบการศึกษาไม่ถึงปีละ สิบ คน นิสิตปริญญาเอกรายนี้ระบุว่า ปัจจุบันคนหันมาสนใจเรียนวิจัยลดลง เพราะมองว่าก้าวหน้าในอาชีพได้ยาก ทั้งที่ความจริงแล้ว ความต้องการในตลาดแรงงานนั้นยังมีสูง เช่นเดียวกับนิสิตปริญญาเอกอีกราย ที่ยอมลาออกจากอาชีพครูที่ทำมากว่า เจ็ด ปี เพื่อมาเรียนวิจัยเพราะเห็นว่าจะสามารถใช้ในการพัฒนาประเทศ ซึ่งยังคงทำเกษตรกรรมเป็นหลักได้
เราอาจจะจบโททางด้านเกษตรจบเทคโนโลยีชีวภาพเกษตรแต่สุดท้ายอาจจะไปทำร้านอาหาร ซึ่งก็จะชอบคือระหว่างเนี้ยมันเป็นเหมือนจนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเหมือนกันที่ว่าเราต้องเลือกอีกว่าเราจะยังเดินมั่นคงไปบนสายนี้ต่อไหมหรือว่าเราจะไม่เอาแล้วเพราะว่าความยากของการการอยู่ในสายวิชาการคือมันเลี่ยงไม่ได้ที่ต้อง <laughs> คือคุณต้องทำงานอย่างทุ่มเทค่ะอย่างที่บอกใช้เวลามาก
ก็คืออนาคตบ้านเราการเกษตรสำคัญมากค่ะถือว่าเป็นเป็นพื้นฐานของของทางบ้านเราที่เราสามารถอยู่ได้พึ่งได้พึ่งตัวเองได้ค่ะ
การขาดแคลนนักวิจัยนี้กำลังส่งผลให้ไทยถูกแซงหน้าในการเป็นผู้นำสินค้าเกษตรไปแล้วหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นข้าว ข้าวโพด มันสำปะหลัง หรือยางพารา ซึ่งล้วนแต่เป็นสินค้าเกษตรหลักที่ทำรายได้สูงสุดให้แก่ไทยมาโดยตลอด ซึ่งนักวิชาการอาวุโสสถาบันคลังสมองของชาติ เชื่อว่าสินค้าหลายชนิดในอนาคตจะหายไป เนื่องจากไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนปลูก
การปรับตัวไปสู่การการผลิตพืชพลังงานพืชอาหารที่ที่ใช้เป็นพลังงานได้ มากขึ้นอย่างเช่นปาล์มน้ำมันถ้ามีพื้นที่ที่จะได้อย่างในภาคใต้แถวพัทลุงก็ปรับจากนาข้าวไปปลูกปลูกปาล์มน้ำมันเพราะว่าถือว่าจะทำให้ให้ให้มีความมั่นคงมากกว่านะฮะหรือบางที่อย่างในอีสานบางที่ที่เป็นที่ดอนหน่อยก็ไปปลูกยางพาราถ้าเขาสามารถทำได้ แต่ว่ากรอบที่ต้องใช้ใช้แรงงานเยอะๆก็จะค่อยๆหายไป เช่นเรื่องสับปะรด
<laughs> ขณะที่นายพงเทพอัครธนกุล
ไม่มีพันธุ์พืชพันธุ์ไหนที่มันเอามาขาย
ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพเกษตร
ขายมากที่สุดในนั้นก็คือ
ระบุว่าประเทศไทยยังขาดการตระหนักถึงความสำคัญ
ซึ่งบังเอิญเราโชคดีได้รับการสนับสนุนจาก
ในการผลิตนักวิจัยด้านเกษตร ซึ่งควรจะมีอัตราผลิตให้ได้ปีละ ห้าร้อย คนต่อปี ซึ่งสิ่งสำคัญคือการส่งเสริมด้านงบประมาณที่ต้องเพียงพอ เพราะหากคุณภาพสินค้าของไทยไม่มีการพัฒนา ก็จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหารในอนาคต การส่งออกที่ไม่สามารถแข่งขันได้ รวมถึงปัญหาคุณภาพชีวิตเกษตรกรที่จะไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้เช่นเดิม วนิดาเพ็งจันทร์ Thai PBS รายงาน